เคยรู้สึกไหมว่าบางครั้งเราทุ่มเทมากเท่าไหร่ แต่กลับไม่เคยได้รับการเห็นคุณค่า เหมือนเรามองไม่เห็นตัวเองในสายตาคนอื่น เหมือนเสียงของเราเลือนหายไปในความว่างเปล่า บางทีเราอาจจะหลงทางอยู่ในวัฏสงสาร ของการแสวงหาการยอมรับจากคนรอบข้าง จนลืมมองเห็นคุณค่าที่แท้จริงในตัวเอง คุณค่าที่ไม่ต้องรอใครมาประเมิน คุณค่าที่ส่องสว่างอยู่ในตัวเราเสมอ ในพุทธศาสนามีเรื่องเล่าของผู้แสวงหาคนหนึ่ง ที่ค้นพบพลังอันยิ่งใหญ่ของการเคารพตัวเอง และการปล่อยวางเมื่อเผชิญกับการถูกปฏิเสธ ผู้แสวงหาผู้นี้ใช้ชีวิตท่ามกลางธรรมชาติอันงดงาม อุทิศตนเพื่อช่วยเหลือผู้อื่น มอบเวลาความเมตตาและปัญญา โดยไม่หวังสิ่งตอบแทนใดๆ แต่แล้ววันหนึ่งสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น คนที่เคยแสวงหาคำแนะนำจากเขา กลับเริ่มเมินเฉย ความเมตตาของเขาถูกมองข้าม ราวกับไม่มีความหมายใดๆ เกิดอะไรขึ้น ทำไมคนที่เคยเห็นคุณค่าในตัวเขา กลับเปลี่ยนไป ผู้แสวงหาเริ่มสับสนและเสียใจ เขาจึงไปขอคำแนะนำจากอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญในหลักธรรมคำสอนของพุทธศาสนา อาจารย์ตั้งใจฟังอย่างใจเย็น แล้วถามเขาว่า ถ้าเทน้ำใส่แก้วที่เต็มแล้ว จะเกิดอะไรขึ้น ผู้แสวงหาตอบว่าน้ำก็จะล้นออกมา อาจารย์กล่าวว่าถูกต้องแล้ว ตอนนี้เธอกำลังเทพลังงานและคุณค่าของตัวเอง ลงในที่ที่มันไม่สามารถรับได้อีกต่อไป ถึงเวลาแล้วที่เธอต้องดึงคุณค่าของตัวเองกลับคืนมา และนำไปใช้ในทางที่ถูกต้อง อาจารย์เล่าเรื่องราวของไข่มุกเม็ดหนึ่ง เพื่อให้ผู้แสวงหาเข้าใจสถานการณ์ของตนเองมากยิ่งขึ้น ไข่มุกเม็ดนี้มีความงามเป็นเลิศ ผู้คนต่างชื่นชมในความสมบูรณ์แบบ และความใสสะอาดของมัน แต่เมื่อเวลาผ่านไป ไข่มุกเม็ดนี้ถูกส่งต่อจากคนหนึ่งไปสู่อีกคนหนึ่ง จนคุณค่าของมันถูกลืมเลือน มันถูกปฏิบัติราวกับก้อนหินธรรมดา ถูกทิ้งขว้างและถูกละเลย ไข่มุกเม็ดนี้เสียคุณค่าไปหรือ หรือผู้คนต่างหากที่มองไม่เห็นคุณค่าของมัน ผู้แสวงหาเข้าใจความหมายของเรื่องนี้ทันที เขาตระหนักได้ว่าคุณค่าของตนไม่ได้ขึ้นอยู่กับการมองเห็นของผู้อื่น แต่ขึ้นอยู่กับคุณค่าที่แท้จริงที่มีอยู่ในตัวเอง ก้าวแรกสู่การกลับมาสมดุลในชีวิต คือการหยุดแสวงหาการยอมรับจากคนที่ไม่เห็นคุณค่าในตัวเขาอีกต่อไป อาจารย์แนะนำว่า อย่าโต้เถียง อย่าวิงวอน และอย่าหาคำอธิบาย เมื่อมีใครบางคนไม่เห็นคุณค่าในตัวเรา จงถอยออกมาเงียบๆ สังเกตการโดยปราศจากความโกรธ ปล่อยวางโดยปราศจากความขุ่นเคือง นี่คือเคล็ดลับ จงให้การหายไปของเราส่งเสียงดังกว่าการอยู่ตรงนั้น เพื่อทดสอบคำสอนนี้ ผู้แสวงหาจึงถอยห่างจากคนที่ไม่เห็นคุณค่าในตัวเขา เขาหยุดให้ความช่วยเหลือที่ไม่ได้ร้องขอ หยุดเริ่มต้นบทสนทนา และหันมาสนใจการพัฒนาตนเอง ในตอนแรก การกระทำนี้สร้างความสับสนให้กับคนรอบข้าง พวกเขาสงสัยในการเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันของผู้แสวงหา แต่ในความเงียบงันของเขา คุณค่าที่แท้จริงของผู้แสวงหาก็ปรากฏชัด ภาระหน้าที่ที่ผู้แสวงหาเคยทำได้อย่างง่ายดาย กลับกลายเป็นเรื่องยากลำบากสำหรับคนอื่น ปัญญาและความเมตตาที่พวกเขาเคยมองข้าม กลับกลายเป็นสิ่งที่พวกเขาโหยหา ช่วงเวลาแห่งการตระหนักรู้นี้ ไม่ใช่เรื่องของการแก้แค้นหรือเอาชนะ แต่เป็นเรื่องของความสมดุล ดังที่อาจารย์สอนไว้ว่า การหายไป สร้างพื้นที่สำหรับการเห็นคุณค่า มีเพียงสิ่งที่สูญเสียไปแล้วเท่านั้น ที่ทำให้หลายคนตระหนักถึงคุณค่าที่แท้จริงของมัน ในช่วงเวลาแห่งความเงียบและการปล่อยวางนี้ ผู้แสวงหาหันกลับมาสำรวจจิตใจตนเอง เขาฝึกสมาธิ เจริญสติ ใคร่ครวญอารมณ์ความรู้สึกของตน โดยไม่ตัดสิน อาจารย์แนะนำแนวคิดเรื่องอนัตตา ซึ่งสอนว่าการยึดติดกับการยอมรับจากภายนอก เป็นบ่อเกิดของความทุกข์ ผู้แสวงหาเรียนรู้ที่จะปล่อยวางความต้องการการยอมรับจากผู้อื่น เขาท่องคำว่าฉันเพียงพอแล้ว ไม่ใช่เพราะคนอื่นบอก แต่เพราะตัวตนของเขามีอยู่จริง ค่อยๆหัวใจของผู้แสวงหา ที่เคยหนักอึ้งด้วยความรู้สึกถูกปฏิเสธ ก็เริ่มเบาบางลง เขาเริ่มมองเห็นคุณค่าในตัวเองที่มั่นคง และไม่ขึ้นอยู่กับปัจจัยภายนอกใดๆ ผู้แสวงหาเริ่มเข้าใจว่า การถูกมองข้ามคุณค่า ไม่ใช่คำสาปแต่เป็นบทเรียน มันเผยให้เห็นว่าในอดีตเขาเคยยอมลดคุณค่าของตัวเองลง ระดับที่พลังงานของเขาเคยใช้ไปกับคนที่ไม่เห็นคุณค่า ตอนนี้เขาได้ตื่นรู้จากเรื่องนี้แล้ว และได้แบ่งปันกับคนที่เห็นคุณค่าในตัวเขา เมื่อผู้แสวงหาเติบโตขึ้นในด้านปัญญา คนอื่นๆ ก็เริ่มแสวงหาคำแนะนำจากเขา พวกเขาอยากรู้เคล็ดลับในการแผ่รัศมีแห่งความสงบ และความมั่นใจในตัวเอง ผู้แสวงหาแบ่งปันเรื่องราวของเขา แต่เน้นย้ำเสมอว่า นี่ไม่ใช่เรื่องของการสอนให้คนอื่นเห็นคุณค่าในตัวเรา แต่มันคือการเห็นคุณค่าในตัวเองมากพอ ที่จะเดินจากออกไป เมื่อพวกเขาไม่เห็นคุณค่าในตัวเรา วันหนึ่งลูกศิษย์คนหนึ่งถามว่า ถ้าฉันรักคนที่ไม่เห็นคุณค่าในตัวฉันละ่ะ ถ้าฉันทนไม่ได้ที่จะปล่อยพวกเขาไปละ่ะ ผู้แสวงหาตอบว่า ความรักไม่ได้หมายถึงการล่ามโซ่เราไว้กับความทุกข์ ความรักที่แท้จริง แม้แต่ความรักต่อผู้อื่น ต้องเริ่มต้นจากความรักที่มีต่อตัวเอง การรักตัวเอง คือการปฏิเสธที่จะอยู่ในที่ที่คุณค่าของเราลดลง มันไม่ได้หมายความว่าเราหยุดรักพวกเขา แต่มันหมายความว่าเราเลือกรักพวกเขาจากระยะไกล เพื่อปกป้องความสงบสุขของเรา เมื่อเวลาผ่านไป ผู้แสวงหาตระหนักได้ว่า การปล่อยวาง ไม่ใช่แค่เคล็ดลับเพื่อให้คนอื่นเห็นคุณค่าในตัวเขามากขึ้น แต่มันคือเส้นทางสู่อิสรภาพ เมื่อเราปลดปล่อยความต้องการการยอมรับ เราก็ก้าวเข้าสู่ชีวิตที่จริงแท้ อาจารย์อธิบายอย่างสวยงามว่า ลองนึกภาพการถือโคมไฟเดินผ่านความมืด ถ้ามีใครบางคนปฏิเสธแสงสว่างที่เรามอบให้ เราจะดับมันหรือ หรือเราจะถือมันต่อไป ส่องสว่างเส้นทางให้กับตัวเอง และคนอื่นๆที่เต็มใจจะเดินไปกับเรา เรื่องเล่านี้กลายเป็นรากฐานสำคัญในชีวิตของผู้แสวงหา เขาไม่แสวงหาการโน้มน้าวให้คนอื่นเห็นคุณค่าในตัวเขาอีกต่อไป แต่เขาเลือกที่จะเปล่งประกาย โดยรู้ว่าคนที่ควรจะอยู่เคียงข้างเขา จะหาทางมาสู่แสงสว่างเอง จากคำสอนเหล่านี้ ผู้แสวงหาได้เรียนรู้ความสมดุลระหว่างความเมตตาและการกำหนดขอบเขต เขาเข้าใจว่าความเมตตาไม่ได้หมายถึงการยอมรับการไม่เคารพ ความเมตตาสามารถอยู่ร่วมกับความเข้มแข็งได้ และการให้อภัย ไม่ได้หมายความว่าต้องใกล้ชิดกัน สำหรับคนที่เคยมองข้ามคุณค่าของเขา แต่ต่อมาได้กลับมาขอคืนดี ผู้แสวงหามอบการให้อภัย แต่ยังคงรักษาขอบเขตที่ชัดเจน เขาไม่พยายามทำเกินตัว เพื่อพิสูจน์คุณค่าของตนเองอีกต่อไป แต่ปล่อยให้การกระทำและพลังงานของเขาเป็นตัวบอก ในเย็นวันหนึ่ง อาจารย์ขอให้ผู้แสวงหาสังเกตบ่อน้ำ พวกเขามองดูระลอกคลื่นจากก้อนกรวดก้อนเดียว ที่แผ่กระจายไปทั่วผิวน้ำ สัมผัสทุกมุมของบ่อน้ำ อาจารย์กล่าวว่า การเดินทางของเธอเป็นเหมือนระลอกคลื่นนี้ ด้วยการเห็นคุณค่าในตัวเอง เธอส่งคลื่นแห่งความเคารพและความสมดุลออกไปสู่โลก ระลอกคลื่นเหล่านี้ไปถึงผู้อื่น เป็นแรงบันดาลใจให้พวกเขาทำเช่นเดียวกัน แต่จำไว้ว่า ระลอกคลื่นเริ่มต้นที่ศูนย์กลาง คือตัวเธอเอง ความตระหนักรู้นี้ทำให้ผู้แสวงหา รู้สึกซาบซึ้งใจ เขาไม่มองประสบการณ์การถูกปฏิเสธว่าเป็นโชคร้ายอีกต่อไป แต่มองว่าเป็นพร ที่นำพาเขาไปสู่ความเข้าใจที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น เกี่ยวกับตัวเองและชีวิต การเปลี่ยนแปลงของผู้แสวงหา ไม่ใช่การประกาศก้อง แต่เป็นการแสดงออกอย่างเงียบๆและมั่นคง เขาดำเนินชีวิตอย่างสง่างาม ไม่ยึดติดกับคนที่ไม่เห็นคุณค่าในตัวเขา แต่กลับแผ่รัศมีแห่งความมั่นใจ ที่ดึงดูดผู้อื่นเข้าหาเขาเอง ในช่วงเวลาแห่งความสงสัย เขาระลึกถึงคำพูดสุดท้ายของอาจารย์ที่ว่า ดอกบัวไม่ร้องขอความสนใจ มันเบ่งบานในเวลาของมันเอง ในแบบของมันเอง จงเป็นเหมือนดอกบัว และผู้แสวงหาก็ดำเนินชีวิตด้วยการเคารพตนเอง ความสงบสุข และความจริงแท้ พิสูจน์ให้เห็นว่า เมื่อมีใครบางคนไม่เห็นคุณค่าในตัวเรา การตอบสนองที่ดีที่สุด ไม่ใช่การโน้มน้าวให้พวกเขาเปลี่ยนความคิด แต่คือการเห็นคุณค่าในตัวเองให้มากยิ่งขึ้น ในท้ายที่สุด เรื่องราวของผู้แสวงหา ไม่ใช่แค่เรื่องราวของการถูกปฏิเสธ แต่เป็นการเดินทางแห่งการตื่นรู้ มันสอนเราว่า คุณค่าของเราไม่ได้ลดน้อยลง เพียงเพราะคนอื่นมองไม่เห็น ในทางกลับกัน ทุกช่วงเวลาที่ถูกมองข้าม คือโอกาสที่จะค้นพบความเข้มแข็งภายใน ปรับเปลี่ยนมุมมอง และทวงคืนความสงบสุขของเรา เมื่อมีใครบางคนไม่เห็นคุณค่าในตัวคุณ ลองทำตามเคล็ดลับง่ายๆนี้ ถอยออกมา หันกลับมาสำรวจตัวเอง และดูว่าจักรวาลจะตอบสนองอย่างไร คุณอาจสูญเสียความสัมพันธ์บางอย่าง แต่คุณจะได้สิ่งที่ยิ่งใหญ่มากกว่า นั่นคือตัวคุณเอง ดังที่ปัญญาในพุทธศาสนากล่าวไว้ว่า ในการสูญเสียสิ่งที่คุณคิดว่าต้องการ คุณจะพบสิ่งที่คุณเป็นจริง นี่คือเส้นทางสู่อิสรภาพ และบทเรียนสุดท้าย ในการเห็นคุณค่าของตัวคุณเอง เรื่องราวของผู้แสวงหาสอนให้เราเข้าใจถึงแก่นแท้ของการมีชีวิตอยู่ การเคารพตัวเอง ไม่ใช่การเห็นแก่ตัว แต่เป็นการรักษาคุณค่าแห่งความเป็นมนุษย์ เป็นการปกป้องจิตใจ ไม่ให้ตกเป็นทาสของคำตัดสินจากผู้อื่น การปล่อยวางไม่ใช่การยอมแพ้ แต่เป็นการเลือกที่จะไม่แบกรับความทุกข์ที่เกิดจากการยึดติด เป็นการเปิดใจ เพื่อรับสิ่งใหม่ๆที่ดีกว่า การมีชีวิตอยู่ด้วยความจริงแท้ คือการยอมรับในสิ่งที่เราเป็น ทั้งด้านบวกและด้านลบ ไม่หลอกตัวเอง และไม่พยายามเป็นคนที่ไม่ใช่ มันคือการอยู่อย่างมีความสุขกับปัจจุบัน โดยไม่ยึดติดกับอดีตหรือกังวลกับอนาคต สุดท้ายแล้ว คุณค่าที่แท้จริงของเรา ไม่ได้อยู่ที่ใครแต่อยู่ที่ตัวเราเอง จงจำไว้ว่า คุณคือผู้กำหนดชีวิตของคุณ คุณคือผู้สร้างคุณค่าให้กับตัวเอง และคุณคือผู้ที่คู่ควร กับความสุขที่แท้จริง ขอให้ทุกท่านจงมีสติ มีปัญญาในการดำเนินชีวิต จงรักและเคารพในคุณค่าของตนเอง ดุจดังดอกบัว ที่เบ่งบานอย่างสง่างาม แม้ในโคลนตม อย่าลืมกดติดตามช่อง ธรรมปัญญาคลังความรู้พุทธ สวัสดีค่ะ เคยรู้สึกไหมว่าบางครั้งเราทุ่มเทมากเท่าไหร่ แต่กลับไม่เคยได้รับการเห็นคุณค่า เหมือนเรามองไม่เห็นตัวเองในสายตาคนอื่น เหมือนเสียงของเราเลือนหายไปในความว่างเปล่า บางทีเราอาจจะหลงทางอยู่ในวัฏสงสาร ของการแสวงหาการยอมรับจากคนรอบข้าง จนลืมมองเห็นคุณค่าที่แท้จริงในตัวเอง คุณค่าที่ไม่ต้องรอใครมาประเมิน คุณค่าที่ส่องสว่างอยู่ในตัวเราเสมอ ในพุทธศาสนามีเรื่องเล่าของผู้แสวงหาคนหนึ่ง ที่ค้นพบพลังอันยิ่งใหญ่